โอเคนะครับทุกคนก็ วันนี้อยู่ใน map Grow a Garden นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตสวนเนาะ ก็คือสวนผมเนี่ยมันไปไกลมาก จากที่แบบต้นมะพร้าวนะครับ ยังไม่ทันได้โต ตอนนี้โตมากถึง3ต้น แล้วก็สวนนะครับ มีลิงด้วยนะ เออ ไก่ครับ ไก่แล้วก็ไก่อีกตัว <laughs> แล้วมีครับต้นแบบผลมังกรเนาะ ผลมังกรตื่นนะครับ มีถึง4ต้นนะ แล้วก็ต้น mango mango ต้นองุ่นก็มีนะครับแบบอันนี้เป็น rainbow นะครับ คือผมรอให้มันติดแบบสถานะต่างๆนะแล้วก็อันนี้ครับ ต้นแคคตัสนะครับ โอ้โห คือแคคตัสเนี่ยผมเอาแบบมาเป็นก้อนแบบนี้นะ เออ แล้วก็ต้นไผ่นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ เยอะมากอะแล้วก็ต้น orange tube นะครับ ก็ปลูกเอาไว้ แล้วนี่ครับสายล่อฟ้านะ คือแบบมันมีสายล่อฟ้าขายนะ ผมเลยก็เลยแบบซื้อมา โอเค มาครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะแบบมาเปิดนะครับ ของนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ก็คือไหนวะ ที่เห็นของผมเนี่ยเยอะขนาดนี้คือแบบ มันเป็น <laughs> แบบทำอีเวนต์เนาะ ไออีเวนต์ ไอ plant ที่มันโกรธอะไรวะ เรียกว่าอะไรสักอย่าง เออ เรียก Angry Plant นะครับ แบบมาใช้ของเยอะมาก ผมเลยแบบกดหัวใจไว้นะ โอเค ตอนนี้อีเวนต์มันก็ไปนะ งั้นเรามาสุ่มเลยดีกว่า มา แพ็คของมานับเนี่ย โอ้โห 31 อันนะ เฮ้ย ได้ mythical เลยเหรอ หวานเจี๊ยบดิแบบเนี้ย หวานเจี๊ยบอะแค่นั้นแหละ มาอันต่อไป red berry ว่ะ red berry ป่ะ เรากด skip เลยนะครับ อู้แคนเบอรี่ โอเคโอเค แคนเบอรี่อีกแล้ว อยากได้ทุเรียนอะ ทุเรียนอะโห
A few moments later.
เคนเบอรี่ว่ะ โอเคนะครับ ก็แล้วผมนะครับจะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ next night event เหรอ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ตอนกลางคืนเปล่า ไหนโชว์ดูไข่นะครับ อ๋อ นี่ไข่สัตว์เลี้ยง อันเนี้ย ไข่ อ๋อ ไม่ใช่ไข่นะครับ อ๋อ ก็เป็นพวกของอะไรแบบนี้เนาะ โอเค เราลองคุยกับนกฮูกนะครับ กิฟมี อ๋อ น่าจะเป็น buff ของ next night event เปล่าครับ น่าจะเป็นของอีเวนต์เนาะ โอเค ไหนลองคุยกับตัวนี้ 10 อันนะครับ จะได้สัตว์เลี้ยง แล้วก็ free reward โอเค เราจะมาแบบปลูกสวนใหม่นะครับ เนื่องจากสวนเก่าเนี่ย ดูแบบเลอะเทอะเอาเก็บให้หมดครับ ผมคิดว่าต้นพีชเนี่ยมันจะกินพื้นที่ได้ขนาดนี้นะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับ เอาไปให้หมดเลย เออ โอเคนะครับ เราต้องเก็บของมาหนึ่งโอเค ประมาณนี้ เราจะต้องอยู่กับต้นแคคตัสนะครับ เออ แล้วมือถือเป็นไร มาครับ โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมขายของทั้งหมดก่อนนะครับ เกม เดี๋ยวผมขอเอาการเอาหัวใจออกทั้งหมดก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมนะครับ ก็ได้ทำการเคลียร์ของมาที่เรียบร้อยนะ โอเค เราจะทำการขายนะว่ากระเป๋าเนี่ยครับ จะได้เท่าไหร่ เกมอาจจะค้างนิดนึงนะครับ ซื้อมา inventory เลย โคตรโคตรเยอะอะ คือแบบได้600,000อะ ว่าเราทำการตรงนี้นะ ปลูกนะครับ นี่ เราจะทำการปลูกของแบบระดับ mythic ก่อนนะ เอาไว้ขอบๆเดี๋ยวนะ แล้วก็ อ่ะ ต้องใส่สปริงก่อนสิ เอาสปริงนะครับ ไว้ตรงประมาณตรงกลางนะ อะไรวะเนี่ย โอ้ เอาประมาณนี้กัน โอเคนะครับ ต่อไปครับ เป็นทุเรียนนะครับ มา ทุเรียนปลูกพอดีนะครับ เราต้องการอัดไว้เป็นก้อนๆนะ ผมไม่รู้ดิว่าต้นทุเรียนมันเป็นแบบไหนอะแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงวางไม่ได้เนี่ย แล้วตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่นะครับ คือ Grow a Garden มีคนเล่นมากถึงแบบ 1.2 ล้านคนนะ แบบเยอะมาก เอ้ย หรือว่ามันเป็นที่เน็ตผมวะ มันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เน็ตผมเนี่ย ต่อไปครับ ก็เป็น เอาเป็นแบบแคนเบอรี่ก่อนนะ เอาประมาณ ปลูกไงเดี๋ยว ปลูกตัวนี้ปะ ฮะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อกี้ครับเห็นทุเรียนมันขึ้นเปอร์เซ็นต์แถวๆนี้ครับ ผมเลยคิดว่ามันอาจจะเกิดแถวๆนี้นะ ก็ โห แล้วดู เรสเบอร์รี่นะครับ มีมากถึง 15 seed เลยนะ โอ้โห เยอะมากอะเอาไปแบบ ฮะ เฮ้ย เอาจริงดิ ทำไมทุเรียนมันกินพื้นที่จังวะ อ้าว โอเคนะ ปลูกสักสองอันพอ แบบไม่อยากปลูกเยอะ ก็เดี๋ยวผมไปซื้อแบบถังน้ำมาแป๊บ ทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ Teleport to Gear Shop 5 use อ๋อ นี่จะเป็นเครื่อง teleport มาซื้อเกียร์นะครับ เฮ้ย เฮ้ย หวานเจี๊ยบดิ แล้วดูอันนี้ราคา 20 ล้าน ล็อกผลได้นะครับ ไม่ให้คนอื่นมาขโมยเนาะ โอเคนะครับ ก็ซื้อของมาแล้ว เรากลับไปที่การเล่นของเราดีกว่า เราได้ Lightning Rod มาอีกอันแล้วนะครับ โห แล้วดูตอนนี้ รดน้ำก่อนนะครับ มันโตแค่เนี้ยเหมือนผักชีเลยอะ ทุกคนเคยเห็นผักชีไหม โอเคนะครับ Lightning Rod ของเรานะครับ มีตรงนี้แล้วนะ ฟ้าผ่าปุ๊บ ผมอยากให้ไอเนี้ย เออ นั่นแหละ ติดฟ้าไอสายฟ้านะครับ ก็ ไม่ดิ ติดช็อกอะ ช็อกเก็ตอะแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะวางในดงเนี่ยแหละ วางตรงนี้เลยครับ ปุ๊บ นี่ฟ้าผ่าเปี้ยงพอดีแบบ รวยอะรวยเละอะ เออ แล้วผมจะรีวิวพืชผลของไอ้พวกนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ย แครนเบอร์รี่ยังแค่ 48% อีกเหรอ งั้นต้องรดน้ำเยอะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ผลของทุเรียนเนี่ย เอ้ย นี่ไงใกล้ออกมาแล้วนะครับ แต่ก็เราขอดูผลของ eggplant ก่อน เออ ช่างมันครับ เราจะอ่านว่า eggplant มาดูนะครับ เป็นก้อนแบบนี้เหรอ มันเหมือนอะไรวะ ไอถั่วดำมะ เออ ถั่วดำ <laughs> เอ้ย ทุเรียนเก็บได้นี่นะขอลองทุเรียนหน่อยครับ มามามา เฮ้ย ทุเรียนก็ทุเรียนอ่ะแต่มันไม่มีหนามอะดิ โอเคนะ เราลองขายก่อนนะ raspberry eggplant แล้วก็ทุเรียนครับ Sell this นะครับ มา อุ้ย 74,500 คุ้มนะครับ ลอง sell eggplant นะครับ ระดับ mythical 7,000เนาะ อันเนี้ย ราสเบอร์รี่ครับ 98 เฮ้ย ราคามันแบบมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องแบบ ทำลายพืชนี้ทิ้งหรือเปล่าเนี่ย อู้ยกลับไปทางโค้งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ติดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีเวนต์จะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ หุย Make the win heaven เนาะ โอ้สีฟ้าสวยมากเลยนะครับ สีม่วงเนาะ โอเค แล้วถ้าผลเป็นแบบ ในอีเวนต์มันจะเป็นยังไงอะ Moonlight อะเออ เคยทุกคนเคยดูเรื่อง Moonlight ไหม โอเค พูดไปเรื่อยละ เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะนะ ทุกคนเห็นไหมมันติด Moonlight เนี่ย โอ้โห เออต้นไหน ต้นนี้ ต้นนี้ นี่ครับ Moonlight Bamboo โอเคครับ สีมันประมาณนี้เนาะ มันแบบดำเมี่ยมดำมิดอะไม่ออกม่วงๆ เฮ้ย มีออร่าเหมือนแก๊สเลยนะครับ โอเค ลองแบบ ถามราคาดูนะ how much 15,000หรอ ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เราแลกเป็น point ดีกว่านะครับว่าแลกเป็น point จะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะ เออ take it plant โห ได้ทีละ4 point เลยเหรอบลูเบอร์รี่เหรอ โอเคนะครับ ตอนนี้บลูเบอร์รี่ moonlight นะครับ สีเป็นยังไงก็สีออกเหมือนเดิมปะแค่สีม่วงกว่าเดิมอะนะครับ ลองไป point ดูนะครับ ว่ามันจะได้ point เท่าเดิมไหม2 point เหรอมันว่าจะมีเกี่ยวกับขนาดของพืชนะครับ ยิ่งแบบน้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็แบบเป็นพืชที่ rare นะครับ อาจจะแบบได้ point ที่ดีนะครับตัวนะครับ เหมือนว่าผมนะครับจะเจอแครอทติด moonlight แล้วนะครับ โอเค โห แครอท อุ้ยแต่เหมือนออร่าจะเยอะกว่า bamboo แล้วก็เจ้าบลูเบอร์รี่นะครับ ออร่าแบบเยอะมากอะโอเคนะครับ เราลองแบบเอามาแลก point ดูนะ ได้1 point น้อยไปเปล่าผมคิดว่าแบบผมจะฟาร์มไม่ได้จนกว่าแบบจะได้สัตว์เลี้ยงนะครับ เหมือนว่าแครอทจะติด moonlight ง่ายปะคือแบบแครอทแบบติด moonlight มา2รอบติดนะครับ โอเคแครอทติด moonlight ครับเราลองแลกดูดิถ้าได้1 point อีกน่าจะเป็นเพราะแบบพวกแบบผลไม้นะครับลองแบบเกี่ยวกับสายพันธุ์ของผลไม้นะครับ น่าจะเป็น point นะเนี่ยได้1 point ละก็น่าจะเกี่ยวกับของแบบสายพันธุ์ของผลไม้นั้นๆนะครับเฮ้ยทุกคน เห็นแสงสีม่วงกับออร่ามันไหมอันนี้อย่างเนียนอะ moonlight สตรอเบอรี่ครับ โอเคนะครับ ก็แบบมันติดแบบเดี๋ยวนะ เฮ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ผมจะเห็นอะไรแปลกๆนะครับเหมือนแบบมีออร่าเอฟเฟกต์สายรุ้งนะ ทุเรียนปะโอ้ถ้าแบบเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรอะจริงด้วยนะครับมันมีแบบมีอะไรสักอย่างติด rainbow นะขอดูดิโอ้โหแล้วพืชแบบอันนี้จะเป็นต้นของอ๋ออันนี้เป็นต้นของอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมลืมชื่อว่ะ <laughs> ลืมชื่อต้นไม้แคนเบอรี่นะครับแคนเบอรี่ rainbow นะก็ rainbow เราเก็บไปโอเคนะครับเราจะไปดูแบบสตรอเบอรี่ก็ว่าจะได้กี่แต้มนะครับโอเคสตรอเบอรี่กี่แต้มครับได้1แต้มหรออุ้ยแต่เราได้ใกล้ได้สัตว์เลี้ยงครับแล้วก็ตอนนี้ครับอีเวนต์ผ่านมาจะ10นาทีนะ10นาทีอีเวนต์หายไหมหายโอ้โหแล้วดูกว่าจะมาอีกที49นาทีโอ้โหมันนานนะครับเนี่ยนะลองหาดูก่อนเผื่อแบบมีอะไรติดอีกสักอันอะขอแค่อันเดียวอะฮะเฮ้ยฮะ Moonlight Mango ทำไมสีมันเป็นแบบนี้เนี่ย โหคือแบบ สีคือดูไม่ได้อะคือแบบ เฮ้ยแต่มันก็ทำให้ผมแยกแยะออกนะครับว่าแบบ ติด Moonlight หรือเปล่านะครับโห ดู Moonlight เลย อย่างอื่นก็ดูจะไม่ติดแล้วนะครับ นอกจากแบบไอ้ต้น mango ที่ไปเดี๋ยวนะไม่ใช่ mango สิ dragon fruit นะครับ หรือว่าผลมังกรตื่นเนาะ เนี่ยมันแบบมันเป็นก้อนกระจุกอะใครจะดูออกอะ โหนกฮูกมันหลอนมันเหมือนกันเลย มาครับ ได้กี่ point ระดับ mango มา take this plant อะไร อุ้ย ได้5เลยเหรอ มาครับ เราได้เจ้า Hedgehog ตัวอะไรเนี่ย เราจะลองแบบเอา Hedgehog นะครับ ใส่ลงไป มันอยู่ไหนเนี่ยทำไม warp ได้อะ อ๋อโอเคนะครับ ขอดูความสามารถหน่อย อย่าเพิ่งหนีไป อย่าเพิ่งหนีไป Great Piggy Fruit อ่ะ คูณ 1.5 size bonus เฮ้ย เหมือนว่าไอ้นี่นะครับ สามารถทำให้ผลไม้เนี่ย ใหญ่ขึ้นถึง 1.5 เท่านะครับ เป็นโบนัส ของพืชนั้นนะครับ โอเคเราสามารถทำให้แบบพืชใหญ่ขึ้นนะครับ 1.5 เท่า คือแบบ โอเคครับ เดี๋ยวผมนะครับขอทำการจบคลิปเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้เปิดแพ็คนะครับ 31 แพ็คนะ แล้วก็ ดูพืช Moonlight นะที่ติด Moonlight ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ